สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็แวะมาทักทายนะคะ ยามเย็นเนาะ วันนี้ก็ได้ฤกษ์งามยามดีนะคะ ตัดเพื่อนนี่นะคะ เอี่ยมอ่องเลยนะ วันนี้อากาศดีมากๆเลยค่ะ ยี่สิบสี่ องศาแน่ เราก็เลยตัดหญ้าค่ะ แต่ตอนตัดเราไม่ได้ อ่า ถ่ายให้ดูเนาะ ตอนนี้ก็คือเป็นเวลาประมาณ หกโมงเย็นค่ะ คุณสามีนะคะ เลิกงานกลับมาก็ <laughs> มาช่วยเตรียมดินเตรียมอะไรนะคะ เดี๋ยวเราจะใกล้ อ่า ได้ปลูกผักแล้วค่ะ ทำอะไรคะ สวัสดีครับ
สามีทำงานทุกวัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สามีทำงานทุกวัน
ทำงานทุกวัน เลิกงานกลับมาก็ต้องมาทำงานที่นี่ด้วยเนาะ
อืม
ทำสวนด้วย เป็นกรรมกรนะคะ <laughs> อันนี้ก็คือแบบเตรียมเคลียร์นะคะ <laughs> สวนผักน้อย เดี๋ยวก็ต้องเคลียร์นะคะ อันนี้แปลงนี้เคลียร์ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะได้ลงผักค่ะ เป็นยามเย็นนะคะ บรรยากาศที่บ้านค่ะ เดี๋ยวตอนเย็นเราจะก่อไฟนะคะ แล้วก็ย่างไส้กรอกกันค่ะ แล้วก็จะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พี่คอลินนะคะ คือแบบว่าเกิดอุบัติเหตุนะคะ เท้าพลิกค่ะ ก็เลยเนี่ย ต้องกระเพกกระเพกกับไม้เท้านะคะ แล้วก็ดามขาไว้ค่ะ ก็ต้องขับรถต้องไปรับไปส่งเขาที่โรงเรียนทุกวันเลย ตอนนี้น้องโนอาไปอยู่ที่สนามบอลนะคะ ก็ไปซ้อมฟุตบอลค่ะ คอลินก็อยู่บ้านเนาะ หิวยัง
เออครับ
หิวครับ <laughs> ดูที่ปั๊ปปี้ทำอะไรเนาะ ขยันขยันนะ <laughs> และตอนนี้นะคะเราก็มาย่างไส้กรอกกันค่ะ อาหารเย็นของพวกเรา ร้อนปะหอมไหม <laughs> อันนี้ที่ที่อยากกินเนาะ ค่ะ ก็ปล่อยให้คุณพ่อย่างไส้กรอกไปนะคะ ตอนนี้มารับน้องโนอานะคะ ที่สนามบอลค่ะ มืดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็หนาวแล้วเนาะ ตอนนี้เป็นเวลาหนึ่งทุ่มนะคะ มารับโนอาค่ะ ชนะป่ะ
Hä?
ชนะหรือเปล่า
Musst du immer alles filmen?
ฮะ ชนะป่ะ
Immer alles filmen.
ชนะหรือเปล่า เท่าไหร่
Zwei zu eins.
สองต่อหนึ่งเหรอ เก่งจังเลย ดูบิซูเปอร์เซฟเหรอ อาโจเร็วๆ ปั๊ปปี้ย่างไส้กรอกรออยู่ที่บ้านเร็วๆ นี่นะคะเราจะทานกับแครอทสลัดนะคะ แล้วก็ขนมปัง แล้วก็ข้าวโพดนะคะ โอเค
Essen.
ไส้กรอกมาแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อย คุณโนอามากลับมาจากฟุตบอลแล้วนะคะ ไปเอาจานมาเซลเบอร์สิลูกป่ะ
Da bin ich ein bisschen So. Und was willst du?
ครบหมดแล้วใช่ไหมลูก คอลิน ขอบคุณครับ
Dankeschön.
Bitteschön.
อันกัวเตมิตานัน
Hey, gut. Also, was hättest du gern?
Wer? Mir?
ยะ
Ja.
โนอาเอาแครอทสลัดด้วยไหมลูก
Nein.
Kein Rüebli. Wirst du besser sehen.
Nein, ich werd blind.
Nein, er wird halt nicht wie, er wird nicht wie Trump werden.
Ein Trump.
Ich werd nicht orange werden.
Aha.
Hm. Geil.
Und auch nicht blind.
Ja, da wirst du aber, wenn kein Rüebli isst.
กดเด้อร่อยไหมครับ
Gute miteinander.
Ja.
น้อยกด
Papi, kannst du mir bitte einschenken, was da drauf steht?
มาค่ะเพื่อนๆมาทานอาหารเย็นด้วยกันนะคะ
Danke mit G.
อาหารเย็นง่ายๆสไตล์คนสวิสนะคะ เบียร์ผสมสไปรท์พอสงอพอส
Prost.
พอสนัวพอส
Prost.
พอสทีละ
Prost, Leck. Mhm.
Ja,
Ja.
kann ich schon anschauen.
พอสค่ะ
Prost.
Prost noch.
Prost, Papi.
Prost noch, Prost Colin.
Prost, Papi. Ein Rüebli-Salat wird da auch noch gut tun.
Naja.
Und wie viel kostet es, wenn du die im Coop kaufst?
Keine Ahnung.
Dann mal schauen.
Also ein Yamadu Saft im Coop kostet fünfzig Rappen, denke ich mal.
Ich, also, ich habe mal im Internet geschaut, ich glaube, der Viererpack kostet zwei fünfzig, nein,
Aber der.
Mhm.
zwei zwanzig.
Mhm. Und wie viel kostet denn äh, Eis?
Äh,
Ungefähr fünfzig Rappen.
fünfundfünfzig Rappen.
Ja. Und du zahlst einen Stutz. Hm?
Die verkaufen halt viel, die brauchen jetzt Geld.
Willst du dir ein schrumpfen lassen?
Und rechnen.
Was?
Und Schrumpfer.
Ja, aber gibt's das schon?
Ja.
Noch eine Frage. Wie stellst du dir eine Eierschale vor?
Ja, Schale, wieso folgst du mir da?
Einfach zum Wissen, was du denkst.
Ähm.